One News ตรงไปตรงมา
แซนด์วิชเป็นอาหารที่ทำง่ายเร็วกินง่าย ทั่วไปมักจะเป็นขนมปัง2แผ่นประกบกัน และจะมีส่วนประกอบที่แตกต่างกันไป แต่วันนี้ฟางจะชวนคุณผู้ชมมาทำแซนด์วิชแบบเปิดหน้า หรือที่เรียกกันว่า open face Sandwich อาหารจานนี้ง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องใช้เวลาในการปรุง และจานนี้สำหรับ1ที่ค่ะ ส่วนประกอบนะคะ มีขนมปังฝรั่งเศส1แถว มะเขือเทศ กระเทียม ผักร็อกเก็ต ปลาซาดีนกระป๋อง Open Face Sandwich แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้จำกัดหน้าตาหรือว่าส่วนประกอบ ถ้าหากใครไม่ชอบปลาซาดีนเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นปลาทูน่าก็ได้ และที่สำคัญนะคะ อาหารจานนี้เนี่ยหน้าตาออกมาเนี่ยจะสีสวยมากๆ ถ่ายรูปอวดเพื่อนๆได้ค่ะ เราจะหั่นขนมปังฝรั่งเศส หั่นให้หนานิดนึงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาขนมปัง ใส่ลงไปในโทสเตอร์หรือว่าเครื่องปิ้ง เราจะหั่นมะเขือเทศเป็นลูกเต๋า ปรุงมะเขือเทศนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง คนให้เข้ากัน ขนมปังเราได้ที่แล้วนะคะ วางไว้เลย วิธีการก็คือว่าเราจะนำกระเทียมสดเนี่ยนะคะ ถูกับขนมปัง ก็จะเอามะเขือเทศ ที่หั่นไว้เมื่อสักครู่ เทใส่ลงไปเลยนะคะ วางลงไป เอาละค่ะ เหลือส่วนประกอบอีก2อย่างสุดท้ายแค่นั้นเองนะคะ ปลาซาดีน สุดท้ายแล้วค่ะ ใส่ผักร็อกเก็ต ลงไปด้านบน หากคุณผู้ชมต้องการแซนด์วิชหลายหน้าก็ลองจับคู่แซลมอนรมควันกับอะโวคาโดและเคเปอร์ส หรือจะเป็นทูน่าไข่ต้มแตงกวา ตามด้วยเกลือและพริกป่นก็ได้ค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของ Open Sandwich สำหรับวันนี้นะคะ เมนูนี้ดีกับสุขภาพด้วยค่ะ และปิดท้ายวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะ เรามีเคล็ดลับดีๆในครัวมาฝากกันเช่นเคย ไปติดตามกันเลยค่ะ สนับสนุนโดยสเมก ข้าวโอ๊ตนี่เป็น superfood นะคะ มีประโยชน์แล้วก็มีใยอาหารสูงด้วย เอ๊ะแต่ว่าทำไมเวลาไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย มันมีหลากหลายชนิด จะเลือกยังไงอะคะ
ความจริงแล้วข้าวโอ๊ตก็มีแบบเดียวละค่ะ แต่ว่าที่เรียกต่างกันไปเพราะวิธีการแปรรูปทำให้เมล็ดข้าวโอ๊ตหนาบางไม่เท่ากัน และยังใช้เวลาในการปรุงสุกไม่เท่ากันด้วย ที่เราเห็นวางขายทั่วไปจะมีโอ๊ตอยู่ 3 แบบ คือ Old Fashioned Oat Oatmeal และ Instant Oat Old Fashioned Oat เป็นเมล็ดข้าวโอ๊ตหนาที่สุด ใช้เวลาในการปรุงสุกนาน นิยมเอาไปทำกราโนล่าค่ะ แต่ถ้าเห็นชื่อว่า Rolled Oat ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะ Old Fashioned Oat และ Rolled Oat ก็คือชนิดเดียวกัน อีกแบบก็คือ Oatmeal หรือว่า Quick Oat จะมีเมล็ดบางกว่าชนิดแรก ใช้เวลาปรุงสุกเร็วกว่า เติมน้ำหรือนม นำไปต้มให้เดือดไม่กี่นาทีก็กินได้เลย มักใส่นมหรือผลไม้ชนิดต่างๆ กินเป็นอาหารเช้า หรือจะนำไปต้มเป็นโจ๊กใส่ผักก็อร่อยค่ะ สุดท้าย Instant Oat หรือว่าสำเร็จรูปที่มาเป็นซอง ฉีกแล้วเติมน้ำร้อน ใส่ในไมโครเวฟก็กินได้ทันที ส่วนใหญ่มักจะผสมรสชาติผลไม้มาให้แล้ว แต่ระวังนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำตาลมากพอควรค่ะ
สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากอาหารที่ดีนะคะ และ In the Kitchen จะทำให้คุณเป็น home cook ที่สนุกกับการทำอาหารมากขึ้นค่ะ
One News ตรงไปตรงมา